แต่ถ้าพูดว่าสงกรานต์สงกรานต์แล้วก็เป็นกันทุกคนพูดเป็นกันทุกคน ถ้ายิ่งเล่นสงกรานต์เช่นสาดน้ำเป็นต้นกันด้วยแล้วก็ยิ่งทำเป็นกันทุกคน แต่คิดดูเถิดว่ามันเป็นการกระทำของคนโง่หรือคนฉลาดการเล่นสงกรานต์เพียงเท่านั้นมันจะเป็นสงกรานต์คือเป็นความก้าวหน้าไปไม่ได้ มันเป็นเรื่องของคนโง่ที่มัวแต่ เหลวไหลอยู่ที่นี่และเดี๋ยวนี้ไม่มีการก้าวหน้า ถ้าเป็นสงกรานต์จริงๆมันต้องเป็นการก้าวหน้า คือมีจิตใจที่ก้าวหน้า เพราะเหตุชนี้แหละจึงพูดว่า คนที่ไม่รู้ธรรมะย่อมถอยหลังไม่มีการก้าวหน้าไม่มีสงกรานต์ คนที่มีความรู้ธรรมะเท่านั้น ที่มีการก้าวไปข้างหน้าและมีสงกรานต์ คนมีธรรมะนั้น ไม่ถูกเวลากินแต่เป็นผู้กินเวลา คนไม่มีธรรมะนั้นถูกเวลากิน เรื่องของ เรื่องนี้จึงมีความสำคัญอยู่ตรงที่ ก้าวหน้าหรือไม่ก้าวหน้า ถ้าก้าวหน้าก็มีสงกรานต์ถ้าไม่ก้าวหน้าก็ไม่มีสงกรานต์ แม้จะโห่ร้อง ตะโกนก้องกันอย่างไร จะทำพิธีรีตองกันอย่างไรมันก็ไม่มีสงกรานต์ที่ถูกต้องไปไม่ได้ ถ้าจะเรียกว่าเล่นสงกรานต์ก็เป็นการเล่นของคนโง่ ที่ไม่รู้จักว่าสงกรานต์คืออะไรอยู่นั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราเตือนเธอทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวง มีความสิ้นไปเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด พระพุทธภาษิตนี้ก็เนื่องด้วย สงกรานต์ คือพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์นี้เอาแน่นอนอะไรไม่ได้ นั้นคนทั้งหลายจงรีบถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ไม่ประมาทก็คือจัดทำสิ่งต่างๆให้ถูกต้อง ให้เป็นไปในทางก้าวหน้า ให้ก้าวไปก้าวไปเสียจากความทุกข์ ให้ออกไปจากความทุกข์ให้ได้ นั่นก็เป็นความก้าวหน้า